ทีนึง เทสอีกที ป่ะ
เริ่มอ้าย let's go let's go
ย่าเปิดฝาถังป่าวะ
ไม่นะ
ทำไมจมูกกูเน่าวะ
ไม่นะกินเตาหนูก็ไม่น่าใช่นะ
เออมึงไม่มีวันนี้ไม่มี
อ่ะให้ดม
ฮาโลออนมาหรือเปล่าเมื่อย
ถ้ามึงจะฆ่าใครนะไอ้ตองกูว่ามึงใช้วิธีนี้แหละให้เขาดมเต่า
เออสลบแน่นอน
ใช่ ใครมันไม่ให้ตังค์จะเอาเนี่ย ยัดใส่หน้ามันเลยเอ้ยผิดแล้วหนึ่ง
ไหนเออนี่ป้ายหนึ่ง
อะไรหนึ่ง
มันเดินช้าเกินไป
ป้ายหนึ่ง เนาะมันเดินช้าไหมไม่ต้องมันไม่มีหรอกมั้งไม่มีเดินช้าเนาะเกมนี้
ไม่มีเดินช้า
ไผ่นอกมันรักพ่อเรา
มีปกติ ภาพก็ปกติปะเนาะปกติ
ปกติไม่มีใครเปลี่ยนแปลง
หนึ่งเนาะ
ใช่มันไม่น่าหนึ่งหรอกนะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
จะตายไหม
ไม่ตาย
โอ้ไม่ตาย
เรา
ฉากเปิดประตูนี่เป็นอะไรที่ระทึกอยู่นะ
สองแล้วเหรอ
ใช่สอง
กล้องปกติ ถังขยะหายสอง
เออ อ่ะแล้วอีตัวนั่นมาจากไหน
เออเดี๋ยวค่อยนับเดี๋ยวค่อยนับเดินไปใกล้ๆก่อน
อ่ะ เอ้ยเอ้ยตกใจหมด
นี่ไง สาม
สอง
เออสองถ้านับไปนี่สอง
เฮ้ยตกใจหมดอะ
มาดิ จ๊ะเอ๋ มาดิเอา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 สลดสลุด มันใส่แว่นไหมหน้าตาปกติ
หอมวันนี้ฉันเป็น
สอง
ฮะวันนี้ไลท์
ไอ้ถังขยะนับแล้วใช่ไหม
คนไหน
ขยะนับแล้ว
โอ้โหหอมมาแต่
สี่นั่นก็สาม
ประตูสาม
ไกลเลย
อะไรแล้วเรียกทำไมสามสี่
ไอตองเรียก
ภาพไม่สลับ
เรียกทำไม สี่
สี่ตัวนี้กูต้องวิ่ง
ก็จะบอกแกไงว่า
โอ้โอ้โอ้
โอ้แค่นี้ไม่ต้องบอกหรอก
โอ้โอ้โอ้
วิ่งถอยหลังด้วยเป็นไงวิ่งถอยหลังด้วยนี่ไง มาดิ
มันมีแค่ตรงเสานั่นแหละเออ
มาดิมาดิ มา
แค่นั้นแหละ
ที่มันเรียนตรงเนี้ย
สี่นะสี่สี่สี่
สี่สี่สี่
สี่เดิมใส่แว่น
สี่
ประตูนับแล้ว
ไอ้มาสี่คนเฮ้ย ช่องแอร์อ๋อมี
เมื่อกี้เหมือนมีใครเดิน
ใจ
อ้าไม่มี
สาม
สาม
ปกติหนึ่ง
เอ้ยหนึ่งอุ้ยปกติเราพูดหนึ่งเลยอะ
หนึ่ง
ก็ยังไม่เห็นไงตอนแรก
หนึ่ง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 
ภาพปกติหนึ่ง มองไหมมองไหมมีกุญแจให้เก็บไหม หนึ่งละ
ไม่มีเลย นี่หมูกำลังอัดอยู่ใช่ไหมตอนนี้
อืมเดี๋ยวค่อยไปดูถ้าตายปุ๊บไปดูปั๊บหนึ่ง
อ่ะหนึ่ง
หนึ่งเองเหรอมันแปลกๆนะ
ใช่มันแปลกมาก
มันแปลกๆนะ
แต่ไปเป็นหนึ่ง
ไปเลย
ตายแน่นอน
ไม่ตาย
เอ
อ๋อสี่
อ <coughs>
จะเล่นไหมห้องอะไรวะเป็นหกอะ ห้องหนึ่งใช่ไหม
อืมแล้วก็เฮียกลับไป
มาทัน
อันนี้ปกติ
ไม่เคยเล่นเหรอ
ทางเดิน
สนุกนะ เมื่อวานเล่นทั้งวันเลย
เออ
พี่หมูเล่นจนกว่าจะผ่าน
ฮะ อันนี้ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยเหรอ
เออ
ลองดูดีๆสิ ไอ้ตะแก่ ไม่ยิ้มไม่มีอะไรเกิดขึ้นตัวมัน
ไม่มีจริงเด
มันจะแปลกประหลาดเกินไปอ่ะ
ลองดูลองดู
ไม่ตาย
อ้าวจริงด้วยฮะ
เบื่อสู้กับไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้กระโดดยางอ่ะ
เออแล้ว
เสียเวลานี่ไงไฟหนึ่ง มึงจะแปลงร่างไหมเนี่ย
ขอให้อย่าไปตรงนี้นะ
มองไหม หนึ่ง
หนึ่ง
กล้องปกติรูปภาพ
หนึ่งเฉยๆก็คงไม่ใช่หรอก
ปกติ อันนี้ปกติ
ฮะ มันจะเป็นหนึ่งเฉยๆเหรอ
ก็หนึ่งแล้ว กระโดดประตูไฟ
เอาตู้ใจมาแล้ว
สุดเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย มันต้องหกนะคุณ
<laughs> หนึ่งแล้ว
หนึ่งละ
หนึ่ง
สอง
สอง
แล้วอันนี้ต้องวิ่งไหม
ก็เดินสิ
ตาย สาม
สาม
ตายสาม กูว่าอันนี้ต้องผิดว่ะ ต้องเอาให้ชัวร์สามแล้ว อ้าวผม
หลุมสี่
ประตูนับนับประตูสี่
สี่
หลุมห้า
หลุมห้าเป็นผู้หญิง
อ่าผม
ผู้หญิงหก
แล้วก็ตัวเล็กเจ็ด
ตัวเล็กเจ็ด
อ่าเจ็ด
ที่คาดผมอ่ะ
ก็นับแล้ว เจ็ด ไป
ขอให้ถูกก็พอ
อืม
เจ็ดแล้ว
เออ
เจ็ด
เจ็ดไม่ถูกหรอก
ไฟดับหนึ่ง
หนึ่ง
กล้องสอง
สองน้ำเรือสาม
น้ำสาม
แล้วไอ้นั่นก็เดินแบบชิวๆเลยนะเนี่ย มันไม่กลัวอะไรเลยพี่
มันไม่กลัวอะไรมันมีปืนไงประตูสี่
อืมสี่ เฮ้ยห้า
อ่าห้า
ห้า
ป้ายห้า
ดูช่องแอร์ครบไหม
ป้ายใหญ่ไหม ห้าห้าห้า
ใช่แล้วใช่ไหม
ป้ายสีแดงมีไหมมี โอเคห้า
ลังเลนะเนี่ย
ไป
ไม่ตาย
ห้องเก้าห้อง
แปดแล้ว
อ้าวแปดแล้วเหรอ
มาแล้ว
แปดอยู่
อ๋อแปดแล้วเหรอ จะบ้านแล้ว
เฮ้ย เราต้องเงียบฟังเสียงเคาะประตูเลยนะ
วิเข้าตามพี่หมูไปดีกว่า
หนึ่งไฟดับ
บ้าบ้าบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนับสองกล้อง สามแปลงร่าง
ใช่สาม
แค่นี้แหละ
มองไม่เห็นเด้อ
พี่หมูเข้าตามไปใครวะ
สามแปลงร่างกระเป๋า เหมือนเดิมละ
พี่หมูเล่นด้วย
ฮะกระเป๋าถือข้างไหม
ถือถือข้างขวาถูกแล้วสามแปลงร่าง
พี่หมูเล่นด้วยสิ
สามแปลงร่างเดี๋ยวรอรอจบก่อน
สี่ไป
เอ้ยป้ายสลับ
เออเดี๋ยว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 เออ
ป้ายสลับ สี่ป้ายหมุนห้า
ป้ายสลับสี่ ป้ายหมุนห้าอ่าโอเคกล้องปกติกล้องมีไหมตรงนี้ไม่มีป้ายนี้ไม่มี
เดี๋ยวจะเก็บตังค์ซื้อไอ้เนี่ยร้อยหนึ่ง
ห้า
ดีนะที่สั่ง
ห้าอันนี้หก
อ้อหก
หกหก
ดีแล้วที่ฉันเกย์
ไป
ไม่ตาย
อ้าวเหี้ยห้องเก่า
ห้องสุดท้ายแล้ว
ตั้งใจตั้งใจ นี่ระดับยากสุดนะครับ อ้าวใช่แล้วโดนัลด์ทรัมป์หนึ่งไฟกระพริบอย่าเพิ่งนับอันนั้น เอ่อ ตาสองผมสามไม่ยิ้มล่ะ
ผม
เฮ้ยตัวใหญ่สี่
แล้วก็ตาหน้าตาอีก
นับแล้วนับแล้ว
นับแล้วปากไปปากล่ะ
แล้วปากล่ะ
ปากห้า
ปากไม่เกี่ยวนะไม่ต้องปรับหน้าตาเลย
ปากไม่ต้องนับ ปากไม่ต้องนับ
เอาชัวร์นะ
ใช่ปากไม่ต้องนับ
มันเป็นแค่หน้ามันรวมกันเลย
แล้วตอนนี้ห้านะ
อืมค่ะไอ้สี่
เนี่ยเอาทำให้หลงอีกแล้ว
สี่หนูชูนิ้วอยู่สี่
อ่ะนับนับตั้งแต่ไฟดับหนึ่งอ่ะ
อ่ะไฟดับหนึ่ง
ผมสอง
อืม
ตาสาม
อืม
อืม
ตัวใหญ่สี่
อืม
อืม
ตัวใหญ่สี่
เออ
ตัวใหญ่สี่แล้วกูนับอะไรไปวะ
ประตูห้า
ไหนเออประตูเอ้ยเดี๋ยวเดินไปก่อนแล้วค่อยนับ
เออเหนื่อยประตูห้า
สี่อยู่ตอนนี้ กล้องปกติป้ายสลับไหมใหญ่ไหม
ไม่นะ
ไม่เดี๋ยวหนูขอลองใช้นิ้วก่อน
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเอาแค่สายตาเราพอ
ไม้บรรทัดไปละ
ตอนนี้เท่าไหร่สี่อันนี้ห้า ชัวร์นาจบนาเก้าแล้วนะเนี่ยจบนะ
ห้า
ป้ายคงไม่ใหญ่หรอกมั้ง
ชัวร์นะ
ชัวร์เหรอพี่
เฮ้ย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 อ๋อถูกแล้วกูเข้าใจอันนี้เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยมันด่านสุดท้ายแล้วไง รู้สึกว่ากูว่าผิดตรงปากถ้า
ห้าพี่เชื่อผม
ถ้าไม่ได้นะ เห็นไหมล่ะ
สิบโอเค
มันยังมีด่านสิบอีกเหรอ
อะไรก็สิบก็ทางออกไง
ยังมี ทางออกตรงนี้ด้วยนะ
ฮะ
อ้าวมันมีด่านสิบเฮ้ยแสดงว่าระดับยากสุดมาเล่น นับไหมมีเสียง
นับ
เราก็ต้องวิ่งหนีก่อนใช่ไหม
นะ
ใช่ดิเสียงนี้แหละที่
นับ
อันนี้
มีเสียง
อันนี้ไอตัวแดงใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่มันชนโอ้ยเหี้ยมันมาต่อ
แค่นั้นแหละ
ไอตัวแดงนับหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ้าวไปดิหำ มายืนตึกมึกแหละ
อันนี้เห็นได้ชัดเจนเลย
หนึ่ง
หนึ่งสอง
อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวปกติปกติสองกระเป๋าสองอ่าโอเค
กระเป๋าสอง
สอง
ประตูสาม
สาม อันนี้สามเดี๋ยวไอ้เลือด
สาม
ไฟดับไหม
อย่าเพิ่งนับ เข้าไปห้องนี้ก่อน อันนี้นับไหม
ไม่
นับแค่ห้องประตูเปิดเนาะสี่
อืม
สี่
เออ แล้วก็อันนี้กล้องแล้วก็ป้ายนี้ห้า
ห้า อ่ะมึงแล้วมึงเล่นของมึงไปเถอะ
หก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 
หกสลับแล้วก็อันนี้เปลี่ยนเจ็ด
เจ็ด เนี่ย
เลือดแปด
เลือดแปด
แปด
โอเคแปด
แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สู้สู้ ร้อยมาแล้วพี่
เอ
อุ้ยไม่ร่วงไม่ร่วงแล้วนะฮะ
อ
ไม่ร่วงนะฮะไม่ร่วง เอาอย่างที่สิบเอ็ด
มันแสดงว่ามันมีต่อเหรอ
เป็นทางออกหรือเปล่า
นี่ระดับยากสุดหรือว่ามันไม่มี limit วะแบบเล่นไปเรื่อยๆหรือเปล่าวะ เนี่ยมันทรงเหมือนเล่นไปเรื่อยๆใช่แหละเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยว
โอ้
อ่ายังยังยังไม่นับยังไม่นับเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
หน้าตา
หน้าตาหนึ่ง
อืม
หน้าตาหนึ่ง
เห็นอะไรไกลๆไหมจ๊ะ
เออรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวค่อยนับ
อยากให้พี่หมูไปแย่
อันนี้ถังเหมือนเดิมเหมือนเดิมป้ายเหมือนเดิมสลับไหม
ไม่นะ
ไม่ใหญ่ขึ้นไหม
ไม่นะ
ไม่
ไม่รู้ ไม่ใช่ไม้บรรทัดวัดอะ
อันนี้สอง
สอง
สองเองเหรอ
อืม
ที่มาสาม
จ้าเอ๋ตัวเองโอ้โหมันไปเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่ามันแล้วแต่
สิบสอง
limit เรา
อ๋อไม่แบบยากสุดมันจะไปถึงยี่สิบ
เออเออเออเอาเดินเร็วหนึ่ง
เดินเร็วหนึ่ง
เดี๋ยว
ไฟกระพริบ
ไปดูหน้า
ไฟกระพริบ
สอง
มันก่อนไม่ต้องไปถึงห้าสิบแมปยากสุดอะ
สอง มันมาอีกแล้วไอตัวแดงมาอีกแล้วสาม
ไปถึงห้าสิบพี่
ตัวแดงสาม
โอเคนับนับแค่ตัวแดงสามก่อนตอนนี้
สามอยู่ฮะ
อะไรมันไม่เดินมา
ต้องรอ
มันอาจจะไม่เห็นเรา มันก็เลยไม่เดินมา
ไม่ ถ้ามันไม่เห็นมันจะชนเฉย
อ๋อ
ไม่ใช่อยู่ดีแห่ใส่หน้านะ
ตัวแดงสามนะนับนับแล้ว
หนึ่งสามหนึ่งสามอยู่
แล้วก็วิ่งเร็วหนึ่ง
ก็นับแล้วกล้องกล้องกล้องสี่
เก้าสี่ ไฟช็อต
เดี๋ยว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 ไล่ไปเรื่อยๆ
มันมีน้ำรั่วด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวค่อยค่อยไล่ กล้องห้า
ห้า
น้ำรั่วตรงไหน
ป้าย ป้ายหก อ่า น้ำไฟฟ้าช็อตเจ็ดประตูเปิดแปด
เพราะมันมีน้ำรั่วออกมาด้วยนะ
ไอ้ประตูเปิดแต่แล้ว ไอ้นั่นเก้า
ประตูเปิดแปด
สี่เก้า
ไอ้นั่นเก้าโอเคเก้า
ใส่บมีน้ำรั่วออกมาด้วย
อืม
ก็นับอันเดียวไฟฟ้าช็อตอ่ะ
เห็นไหม
ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่เถียง อะไรอะขาดไปหนึ่งคืออะไรอะ
ไหนอ่านให้หมด
อันเนี้ยไฟดับหนึ่ง
อืม
ไอ้นี่วิ่งเร็วสอง
อืม
อืม
อันที่สามกล้องสีแดง
อืม
อืม
อันที่สี่โปส
อ๋อขาดแค่ไฟดับ
โปสเตอร์มันบอกว่าโปสเตอร์
เปลี่ยนไป
เออโปสเตอร์เปลี่ยนไปถูก
ก็ถูก
เดี๋ยวอันนี้ค่อยนับอันนี้อ่านไม่ออกเออ
อ๋อไฟดับผิด
อันนี้ประตูเปิด
อืม
ไฟดับผิดไฟดับ
อันนี้น้ำน้ำไฟฟ้าช็อตนี่
อืม
อิเล็กทรอนิกอะไรเนี่ย แล้วก็อันนี้ skin ไอ้เหี้ยตัวเดียวเอง พอไป sound check
พี่ออกมาเล่นกับผมหน่อย
เขาเช็คของอยู่
อ่า ชัดเดะ
ชัดมาก
ตาแตกอะ กล้องกล้องกล้องสี่ ตาแตกอะ
เด็กจะไม่แก่แก่
เดี๋ยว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 ไล่ไปเรื่อย
อุ้ยชัดแล้วนะ มีน้ำขึ้น
อ่าเดี๋ยวค่อยค่อยไล่ กล้อง ห้า
ดูอะไร ก็ดูที่
ป้าย
ถ่ายมาไง
ป้ายหก น้ำไฟฟ้าช็อตเจ็ด
เสียงไม่มี
ประตูเปิดแปด มีแต่เบา ไล่ดูตั้งแต่แรกทำไมเราผิด ตัวแดงอ๋อ
เสียงมันเบามาก
ไม่แล้ว
ตัวแดงสามนะนับนับนะ กล้องกล้องกล้องสี่
ต้องเสียง
เอาตกหล่นอะไรไปว่าเดี๋ยวตอนที่เราวิ่งหนีนั่น เหมือนเดิมเหมือนเดิมป้ายสลับ
ไฟดับนับยัง
มันมาอีกแล้วไอตัวแดงมาอีกแล้วสาม แต่ limit จ้าเอ๋ตัวเองโอ้โหมันไปเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่ามันแล้วแต่ limit เรา
อ๋อไม่แบบล่าสุดมันจะไปถึงยี่สิบ
เสียงอย่างเงี้ย
เอาเออเรานะลืมนับวิ่งเร็วปะ
เออ
ไฟกระพริบสอง
เออต้องไปถึงห้าสิบแมปยากสุด
มันมาอีกแล้ว เพราะว่าเรามัวแต่หนีตัวแดง
ไปถึงห้า
ไฟกระพริบหนึ่งนั่นอะไรสอง รับอะไรสอง
โอเค รู้แค่ว่าแม่งชัดแล้ว โอเค พอ เล่นดีกว่า
ในไก่เออตั้งไอเอิร์ธรอเนี่ย แต่เมื่อละ
นี่ไง
ดูนะ
ขอเล่นก่อน
ไม่เล่นแค่แป๊บเดียว
มีกากหมูปะ
ไม่ขอกินน้ำหน่อย
พี่หมูเล่นด้วยผมอยู่ในเกม
กินน้ำหน่อย
เอ้า
เราผมก่อน
กินน้ำหน่อย
เข้าเอิ่มสองคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้า
เอากากหมูก่อน
แป๊บนึงพี่หมูตัวผมบัก
แคบหมูอะ แคบหมูกับโกโจย
พี่รอผมก่อนตัวผมบัก
มันกับใครวะ
เฮ้ยผมเด้งออกจากแมปรอก่อนนะกำลังจอยเข้าไป จอยแล้วพี่รอก่อนสักครู่ พี่กับผมมีไฟฉายแล้ว
เออ มึงตายมึงก็ไม่ได้ใช้หรอก
ใช่ผมชอบตายด่านบอสอะ
ไม่ใช่ด่านบอสด่านห้ามขยับ
ไอ้แกมึงยืนอยู่บนหัวใครน่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงผม แต่ว่าผมชอบตอนที่ผมทะลุของได้แล้วพี่บอกว่าผมโกงพี่หมูเข้านี้มา
มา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 
ซีมิกิโรบิลัมโบยามิกิโรบิลัมโบ เย้
กำลังเท
ผมเดินเล่นอยู่ในนี้คนเดียว มาแล้วพี่ต้องยืนรอผมด้วยนะ
เฮ้ยใครอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษ
รอผมด้วยดิพี่หมูให้
อะไร ให้เด็กใหม่อ่าน
ด่านศูนย์มึงไม่ต้องรอหรอก
เออแล้วก็ใคร
มึงเยอะแหละ
ไม่ใช่ฉันแน่นอนฉันไม่อ่านเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วฉันอ่านไปแล้วเอ้ยไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้ว
เดี๋ยววันนี้มันวันพรุ่งนี้มันอังคาร
อาทิตย์ไอ้ก่อนที่มันจะได้
เออ ก็จับวันอังคาร กูบอกว่าห้ามจับวันพุธ
ตอนก่อนที่จะหยุดไม่ใช่ตอนอาทิตย์ที่แล้วอะแต่ไม่ใช่อาทิตย์ที่เราหยุดนะ
ไม่จะมีวันหยุดอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่า เดี๋ยวผมไปหยุดอยู่ตรงนั้นรอนะ
ไม่ ไปชาร์จ
อันนี้โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์พี่หมู
ดูป้ายดูป้ายดีๆเลย ดูป้ายดี
อ่า
เออปกติไม่มีอะไรให้หยิบ
พี่หมูดูห้องนึงอะอย่างละชั่วโมง
อืม ไอ้ที่นี่ผิดปกติเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยผิดปกติไอ้สัส
เออสีผิวสีผิว
เออมามา
เอ้ยมันไม่ผิดปกติด้วยเหรอวะ
ไม่ผิดปกติอันนี้
ไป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 มึงเหมือนเดิม step เดิมเอิร์ธ
โทรถ่ายถ่ายกันดิ
วอออกแล้ว
โอเคสอง
ทิ้งแล้วมา
อ่าเดินเร็วหนึ่ง
ผมอะ
เร็วเร็วหนึ่งนะไฟลุกถังขยะหนึ่ง
กระเป๋าสองเฮ้ยอย่าเพิ่งไปนับตรงนั้นนับตรงนี้ก่อนไล่นับตรงนี้ก่อน
เฮ้ยยาเดี๋ยวโทรศัพท์พี่หมูเป็นรอย
ป้าย
โอ้
สอง
หนึ่ง
ยยาเดี๋ยวขายจะเป็นแทน
ถังขยะหนึ่ง
เออเดี๋ยวพี่นับให้เดี๋ยวสองอยู่ตอนนี้
กินจูเบเบเบ
กูว่าละกลิ่นมาจากไหน
เอ่อ อันนี้หมุน
กลิ่นมาจากเฮียนนี่เอง
หมุนสาม
เหรอ
ขอบกัก
อืมกูว่าเนี่ยกูได้กลิ่นมา
เอามาแบ่งพี่
ไฟขยะสี่
จะแย่งโทรศัพท์กูมาเออ
ป้ายห้า
แล้วก็หลังมาแบ่งคืน
การโทรศัพท์คืน
ป้ายห้าเลือดหก
ไอกินมะขามไหม
ประตูเจ็ด
ไม่
เดี๋ยวหนูปลดล็อกมา
พี่หมู
ไม่
เดี๋ยวหนูจะลองดู
ไม่
เจ็ด
ปินปินไม่
เอาเป็นส่วนรวม
ปิน
หนูจะได้เห็นหนูจะได้ไปดู
เจ็ด
ไปเอามา
เอาอะไร
มะม่วง ไม่มะม่วงมีแค่ห้าลูก
ก็ YouTube นี่ก็เป็นของพี่อยู่แล้วมันก็เข้าไปดูได้
หรือว่าจะเอามะขาม
เลยนะ
อุ้ยหอม
มะขาม อะไรบ้างวะ
ไม่มีอะไรกินเลยกินเลย
ไม่เอา
ต้องพิมพ์มาหรือเปล่า
นี่ เมื่อกี้น้ำรั่วไฟช็อต
ไฟดับไหม
ไฟมันดับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนับนับไปก่อน
จะผมนับให้ตาหนึ่ง หน้าตาหนึ่ง
ดูช่อง
หลุมหนึ่ง
นี่ไง
นี่ไง
น้ำรั่วไฟช็อต
นี่ดูพี่หมูดูพี่หมู
เดี๋ยว หน้าหนึ่ง
เอ่อผม
อะไรมีเสียง
ผมหนึ่ง
เอาผมหนึ่งหน้าตาหนึ่งหน้าตาสอง
หน้าหน้าตาสอง
หลุมสาม
มีเสียงเจ๊คนนี้มาจากไหนวะ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่ไฟฟ้าสี่นะไฟฟ้าสี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง สามอยู่ตอนนี้อ่า
เสียงเจ๊คนนี้มาจากไหนเจ๊ให้
ไฟฟ้าสี่
สามสามอยู่ตอนนี้กล้อง
คนที่อนันต์ชอบมาก
กล้อง กล้องสี่
ไม่ได้ชอบแบบเป็นแฟนนะชอบที่เขาเล่นอย่างเงี้ย
ป้ายสลับป้ายสลับ ป้ายสลับห้า หลุมหก เอ่อป้ายสีแดงตรงนี้เจ็ด
ข้างหลังพี่
ไฟแปด ข้างหลังเก้า เก้าเก้าเก้าเอิร์ธเก้ามึงไปรอตรงประตูอย่าเพิ่งเข้าไปนะ ไป เฮ้
สี่โอเคโอเคพี่หมอ อุ้ยกล้องวงจรปิด
กล้องหนึ่ง กล้องหนึ่งกล้องหนึ่ง
กล้องหนึ่งว่ะ
อันนี้ปกติมีอะไรให้หยิบไหม กล้องหนึ่ง
หนูลองพิมพ์ไปแล้วนะ ดูซิว่า
เออ เอ่อประตูสอง
ประตูโซ่
แล้วก็ ป้ายสีแดงตรงนี้สาม
พี่พี่พี่กล้องวงจรปิดไม่เกี่ยวหรอ เพราะว่ากล้องวงจรปิดมันตกสองอัน
สาม นับแล้วนับแล้วสามแล้วตอนนี้สามแล้ว อ่าไปเลย
เออเสียแอนกินแคบหมูเต็มเต็มเลย
สาม
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไปเลยใช่ไหมพี่หมอ
ไปเอิร์ธไปเลย
ถ่ายรูปแล้วกำลังปวดไปปวดไปปวดปุย
ปวดพี่หมูไง
เดี๋ยวเก็บให้
ทำไมเหมือนคอมเราเร็วกว่าโทรศัพท์
ยังไงยังไง
ตูด
เอา
อ่าน
ฮะฮะฮะกูมาตั้งชั้นอะไรแล้วอันนี้เพิ่งชั้นสองเหรอ
ไม่ใช่ผิดแล้ว
เออหนึ่ง กล้องสอง ตัวใหญ่ตัวใหญ่สามเดี๋ยวรอนับคนก่อน
กระเป๋าสี่
อ่าเดี๋ยวรอนับคนก่อน
หันมองห้า
หันมองห้า
เลือดหก
เดี๋ยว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 ใจเย็น ถังขยะเหมือนเดิม
เอาไม่ได้ยินเสียงไอเอิร์ธจังกว่าพี่หมูวะ
ประตูอะ
เลือดหก
ปิดประตูไหม
ประตูประตูเจ็ดแล้วก็แผงแอร์แปด
อืม
แปดแปด ไม่เสียงเด็กมันจะแหลมกว่าอ้าวไอ้เหี้ย ภาพใหญ่
โดมิ
อ้าว ภาพใหญ่ยังไงวะมันดูไม่ออกว่ะภาพใหญ่
เออ
อ๋อน่าจะภาพตรงนี้ว่ะ
ถือว่าโชคดี
มาตอบหน่อยสิมาอ่านหน่อยสิมิ้นท์อะ
รูปร่างมันเหมือนด้วย
นี่ไงสวัสดี
เหมือนอะไร เออเดี๋ยว เหมือนอะไรเหมือนงวงช้างเออ คิดนึกปะเนี่ย
ไฟดับหนึ่ง
เปิดไฟฉายสิจ๊ะ
เปิดอยู่แล้วนะ
ลืมลืมลืมว่าซื้อมาแล้ว
ไปดับหนึ่งลุมสอง
หลุมสองไอ้นี่ล่ะมองไหมมีอะไรให้หยิบ
ไฟฉายสิจ๊ะ
ทำไมนี่มันแปลกมันไม่ตกหลุม
ไหม สอง
ประตูสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไล่ไปก่อน
มีไหมประตู
สองแล้วป้ายสลับไหมไม่สลับ
ตามเพี้ยนอีกแล้วเนี่ย
พี่เดินมาข้างหน้า
น่ะเห็นไหมพี่ตาหรือเพี้ยน
สองแล้วก็สาม ไอ้ตัวนี้สาม
แล้วทำอะไรเหรอจ๊ะ
ไปเอิร์ธ
ตูด
เฮ้ยผิดผิดปกติหนึ่ง
เออป้ายหนึ่ง อันนี้อันนี้สองป้ายหันหันกลับสอง ตายสาม
ไอ้นี่สี่ เดี๋ยวหนูไปรอนู่นนะพี่หมู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้ายสามอยู่แล้วก็อันนี้ สีแดงแดงสี่
ประตูเหรอประตู
ประตูห้าอ่าห้าละ
รักไอตัวนั้นไหมจ๊ะ สีเสมือน
มันใหญ่ไหมมันใหญ่นะ
ป้ายใหญ่ป้าสีม่วง
เออห้าเลยนับห้าละนับคนก่อนตอนนี้
พี่หมูพี่พี่หนีตัวนั้นให้หน่อย
อ่าได้ได้ได้กล้อง
เฮ้ย
กล้องเจ็ดไฟเปิดแปดไอ้นี่เก้า
กล้องหก กล้องหก
เอาไปแยะ
เมื่อกี้พี่หมูบอกว่าภาพใหญ่ห้ากล้องก็ต้องเป็นหกสิ
อ่าเดี๋ยวนับไอ้แค่นี้ตั้งแต่แรกเลย นับนับไอ้คนวิ่งไล่ นับวิ่งไล่หนึ่ง
โอ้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  โอ้โอ้โอ้เอาเดินเดินเอาเอาเอา
เมื่อยี่สิบสองนาทีที่แล้ว
นับนับนับไอ้คนวิ่งไล่หนึ่ง
นั่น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 
ป้ายนี้สอง
ยี่สิบสองนาทีที่แล้ว
ป้ายนี้สาม
ไปที่สาม
อ่า ป้ายนี้นับสามแล้วนับสามแล้วเอาสลับไหมป้ายใหญ่ป้ายใหญ่สี่
ประตู
แล้วก็ป้ายแดงๆนี้ห้า
ประตูเหรอพี่ประตู
ประตูหก
ป้ายใหญ่นับยัง
นับแล้ว
เอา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 
แล้วก็ไอ้นี่ตาย ไอ้นี่ตายเจ็ด
กล้องวงจรปิด
กล้องจรปิดแปดแล้วก็ไฟติดเก้าเห็นไหม
คนคนคนนับยัง
นับแล้วนับแล้ว
เป็น
เก้า
ไปเอิร์ธ
เก้า
พี่หมูถ้าถ้าผิดพลาดพวกเราจะตายไปด้วยกัน
อะไรอีกเนี่ยหนึ่งอีกแล้ว
สองเลยพี่
ฮะ
ไปกับหัวแล้วก็เลขอื่น
มันนับสองเหรอมันนับแค่หนึ่ง นับแค่หนึ่ง
มันตายมันตาย
อีกแล้วเหรอ
หนึ่ง
อ่ะนับนับตายสองเลย
มันนับนับแค่หนึ่งนะไอ้ป้ายนั้น
เออนับนับนับตายสองแล้วไอ้คนตายตายสองแล้ว
ไอ้ยี่นั่นสาม
อันนี้คือป้ายปกติเนี่ยมันจะดูเห็นชัดอยู่
ไอ้ข้างหน้าสามพี่
เอ๊ะป้ายป้ายเปลี่ยนหรือเปล่า
เราไม่เปลี่ยนเลยนะ
ข้างหน้าสามเลยพี่
ป้ายไม่สลับแต่แต่ก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่
วันดีน้อง
ตอนนี้เท่าไหร่ละเป็นสามเนาะ
ไอ้เอิร์ธกวนมันไหนเอิร์ธมัน
นับนับอันนี้สาม กุญแจ กุญแจสี่ เป็นสี่
อยากไปแหย่ไอ้เป็ดอ่ะ
สี่มา
สี่ ไป แตก
เออทำไมไม่กันเดิน
เหลือหนึ่งอย่าง
โห
สองฮะ
หายไปสอง
โอเด็กจางเซ็กซี่แล้วน่ารักที่
ถังขยะเปลี่ยนสีโอ้โหไม่ได้สังเกต ถังขยะเปลี่ยนสีเหรอวะดูใหม่ดิ
โอเคเปิดมากูรู้เลยว่าอะไรผิดปกติ
โอ้เสียงจางเซ็ก
พี่หมูผมเปิดมาผมรู้เลยอะไรผิดปกติ
ภาพมันก็ยังแตกแต่ทำไมดูในโทรศัพท์ชัดวะ
อย่าสิเลย
ไหนขอลองดูในโทรศัพท์ดิลอง แสดงว่าอันนี้เป็นเครื่องของเราเองมันจะไม่ชัด
โดนละ
ขอลองดูในโทรศัพท์ดิ
ตายละ
เฮ้ยแต่มันก็ไม่ชัดนี่หว่า
อยากไปเหย่เป็ด
พี่หมูไปไหนวะ
ไม่ไม่สลับแต่แต่ก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่
พี่หมู
ตอนนี้เท่าไหร่ละเป็นสามแล้ว ลืมดู
อ๋ออยาก
ไม่เป็นไร
ถังขยะ
กินแคบหมู
ไม่เป็นไร จะทำงานบ้านให้
อีกแล้วเหรอ
กรากหมู
นับนับตายสองแล้ว
มันนับนับแค่หนึ่งนะ
เออนับนับนับตายสองแล้ว
กูไม่มีตังค์
อืมมีอะไร
แคบ
อันนี้เอาแคบหมู
เออแคบหมู หนังหมู
ไม่เอาหนังหมู
โอ้ยกูไปเอาตังค์มาซื้อที่แตกกินดีกว่า
อืม
เห็นคนกินไม่ได้อีก
เออแต่พอดูในนี้แม่งชัดดูอันนี้เองแม่งไม่ชัด
ก็เช็คโทรศัพท์
อ่านซื้อที่ไหน ไม่บอก ไปซื้ออะไรเยอะพอเยอะแต่อะไรเยอะพอเยอะ
เล่นตอนนี้พอละ รู้ว่า stream ได้ก็พอละ แต่มึงจะได้ไปทำอะไรเสร็จอะไรเรียบร้อย พี่ก็จะไปกินข้าวหิวข้าว
เอ๊ะ
ป้ายหนึ่ง เออหรือว่าเป็นอย่างที่เอิร์ธบอกวะ ถ้าเลขผิด
นี่นะ
ถ้าเลขผิดแล้วป้ายผิดก็นับ
นับแค่หนึ่ง
สองเหรอ
มันนับแค่หนึ่ง
เลขผิดป้ายผิดด้วย
มันนับแค่หนึ
ป้ายหนึ่งอะนับ่ป้ายหนึ่งผมสอง
ง
เฮ้ยมีอะไรให้หยิบสาม
ฟัน ผมสี่
นับแล้วนับแล้วนับแล้วสาม
สี่สามฟันห้าฟันฟันห้าปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไล่ไปก่อนประตู
ประตูห้า กหก
ฮะ
กดเจ็ด แปดแปด
ใช่เหรอวะ
พี่กล้องวงจรปิดข้างหน้าผิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
กับป้ายข้างหลังเลขผิด
ป้ายหนึ่ง ผมสอง
ป้ายสีเหลืองอะผิดสอง
หยิบกุญแจสาม หยิบกุญแจสามแล้ว ประตูสี่ กล้องห้า กล้องห้าแล้วก็อันนี้หมุนลงหก
แล้วก็ข้างหลัง
แล้วก็ข้างหลังเจ็ดเลือดแปด
หมอกนับยังหมอกอ่ะ
เลือดแปดหมอกเก้า
กล้องวงจรปิด
กล้องสิบ กล้องสิบสิบ
สิบใช่ไหม
ไป โอเค
สิบมาจ๊ะ
สิบสิบ
เออหนูทำไมหนูดูในโทรศัพท์มันช้าจังเลยอะ
มันดีเลย์กว่ากัน
น้ำรั่วหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
มันเสียงดังไหมวะบอกเสียง
น้ำหนึ่ง
ตาสอง
หน้าตาสอง
ตาใหญ่ปะพี่
อืมไม่นะปกติ แค่สอง ไปผิดก็พอ โอ้โหอันนี้เยอะเลยเดี๋ยวไล่ไปทีละเฮ้ยอย่าขยับเอิร์ธมึงตายแล้ว อันนี้นับนับไอ้นี่หนึ่ง
วิรอดอยู่พี่หมู ยังยังยัง
เฮ้ย
นับไอ้นี่หนึ่งแล้วก็ไอ้นี่หันมองสอง
พี่กดไปไหน
สองละ ป้ายสาม
สี่
ป้ายหมุนสี่ อ่า
มีประตูเพิ่มนะจ๊ะ
ไฟดับนับยัง
อ่าป้ายอันนี้ห้า
ไฟดับล่ะ
นับไปแล้ว
แล้วก็ประตูหก ไฟดับพี่ยังไม่นับกล้องวงจรเจ็ด ไฟดับนับด้วยเหรอมันไม่ได้มากับไอตัวแดงนั่นเหรอ
ไฟดับ
นับเป็นสองเหรอไอตัวแดงก็นับ
อืม
อ๋อโอเคนั่นก็แปด
ถ้าผิดล่ะ
นับหมดแล้วภาพอะภาพพี่นับหมดแล้วไปเอิร์ธ
สู้ๆ
ว่านับเกิน
เห็นไหมนับแค่หนึ่ง
แม่งไม่มีบอกด้วย
ผมกดเล่นต่อแล้วนะพี่กดเล่นต่อดิ
พี่พอแล้วพี่พอแล้วพี่พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ววันนี้